แหมนั่งรอฉันจนยุงกัดเต็มตัวเลยสิ
ใครบอกผมนั่งตากยุง นี่ที่ผมเกาๆอยู่เนี่ยนะเพราะว่าไอ้รวยเนี่ยมันลืมปิดมุ้งลวดยุงมันก็เลยบินมากัดผมต่างหากไป ขี้ตู
นี่นี่ ไม่เป็นห่วงฉันเลยเหรอ
โอ้แต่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 โอ้ ห่วงสิครับผมมาทั้งรักทั้งห่วงทั้งห่วงทั้งห้อยเลยนะครับ โอ้
อะไรอ่ะ
อ๋อ
เป็นอะไรอ่ะ
ก็เมื่อคืนนี้ไงครับเรายังเต้นรำไม่จบเพลงเลยนะครับ
อืม
ให้เกียรติเต้นรำกับชายเจนจำรัดสักเพลงได้ไหมครับ
ก็ได้
ดีมาก
เว้ย
เอาหมุน วิ่ง เอาเฮ้ย ช่วยช่วยใหญ่ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเดินใครยังได้ทั้งนั้น เอา นี่ มันดีเลยนะ